อ่าก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง Shabu TV นะครับ วันนี้ผมจะมาเรทบ้านในเซิร์ฟโหมดจัดอันดับนะครับผม ผมก็จะมาลักหลับมันนะ มันน่าจะหลับอยู่ ตอนนี้ผมก็มีระเบิดอยู่ หกสิบ ถังนะครับ ระเบิดถังสำหรับคนงบน้อยนะครับ ผมเพิ่งเล่นวันที่สอง ก็จะประมาณนี้นะครับ หกสิบถังนะผมก็จะเริ่มเลยนะครับ อ่าบ้านมันก็จะเป็นหินอยู่นะ ก็เพิ่งวันที่สอง ก็หลังนี้แหละครับ ก็จะประมาณนี้แหละ นะ ผมจะเลียดบนฝ้ามันเลยนะ เพราะว่าข้างล่างมันน่าจะเป็นเหล็กหมดละ ตอนนี้ผมก็ได้ยินเสียงเผาของเลยนะ แล้วก็จะระเบิดตรงนี้เลย ใส่น่าจะสิบลูกนะ ระเบิด ตอนนี้มันก็เผาของอยู่ ทีนี้ผมมาดูมันเล่นอยู่สามตัวนะ มันก็หลับแล้วแหละ ผมก็มาลักหลับมันนั่นแหละ ถ้าไม่หลับผมก็เล่นไม่ได้ ผมเล่นไม่เก่งครับ <laughs> อ่า ลงมาผมก็ขอเก็บของกันแล้วกัน มีอะไรบ้าง อ่า ก็ได้อยู่นะ พวกเหล็กพวกอะไรก็นิดๆหน่อยๆ แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับผมนะ ใครจะเล่นยังไงก็แล้วแต่ผมเล่นจะจัดอันดับเพราะผมไม่เก่งครับผม ขอเก็บของก่อนแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเราก็ดูข้างในเลยนะครับ อ๋อ มันมีเครื่องกัดน้ำมันด้วย ผมยังไม่มีเลยนะเครื่องกัดน้ำมันเนี่ย ไม่ค่อยได้เดินห้องนะครับ อ่า ผมก็เก็บหมดเลย ในสำคัญของเราเก็บหมดเลย อ่า ตู้เสื้อผ้า อ่า มีคนนอนอยู่นะครับ สามตัวเลย ตรงนี้น่าจะเป็นห้องบิวนะ ผมเก็บเลย สบายแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้ เราไม่ต้องยุ่งยาก ตอนนี้มันก็หลับอยู่นะครับ สามตัว เราจะฆ่าทิ้งให้หมดเลย อ่ะ ตัวนี้ก็เพิ่งนอนแล้วเนี่ย ตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับ รูดของมันก่อน เดี๋ยวจะฆ่าปาดคอเลย อ่า เรียบร้อยแล้วโดนยิงไปเลยนะครับ ยิงมันตายไปเลย เดี๋ยวมันตื่นมามันก็จะมาหักหลังเราอีก ยิงให้หมดเลยครับ ไปขึ้นสวรรค์กันหมดแล้วสามตัว อ่า ตรงนี้น่าจะเป็นห้องของนะ เดี๋ยวก็ระเบิดไปเลยนะ แปะสามลูกนะ ประตู ก็ อ่า อ่า ข้างในเห็นว่ามีแต่รังของก็ มีแต่ของไม้นะ มีแต่รังไม้ น่าจะมีแหละ ก็ ก็จะได้อยู่ คุ้มอยู่ เพราะว่ามันเลทง่าย มัน ไม่อ่อนด้วย ก็มีแค่นี้แหละ ผมก็จะเก็บหมดเลยนะ เอาไปย่อยเอา สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าเราเพิ่งเล่น แล้วก็หาต่อยอดกันนะครับ เดี๋ยวขอเก็บของยาวๆก่อนนะครับผม เดี๋ยวก็จะ ไปเร็วๆกันเลย อ่ากล่องนี้ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ นะมีปืนด้วย
Wow!
ก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวก็ จะกลับเอาของไปเก็บกันนะครับตอนนี้ของเต็มเลย ก็ก็ได้อยู่นิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวขอของไปเก็บ ตอนนี้ผมก็ของไปเก็บกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตัดมาเลย อันนี้น่าจะไม่มีแล้วนะพี่ผมมาเก็บละผมเล่นกับพี่สองคนนะครับ เล่นโหมดมาตรฐานไม่ค่อยได้นะผม ขี้เกียจ เล่นแล้วก็หัวร้อนนะครับ เวลาตายมันตกหมดไงผมไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ นี้ผมเจออะไรผมก็เก็บหมดเลยนะ ผมจะเอาไปย่อย ตรงนี้น่าจะเป็นบิวมันนะ เจาะตรงนี้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเราต้องไปเจาะข้างบนมันนะครับ เสียระเบิดน่าจะสิบลูกเหมือนเดิม ตรงไหนวะเนี่ย น่าจะตรงนี้แหละแปะไปเลยไม่ได้นับนะแปะให้หมดเลย ไม่แตกนะครับอีกห้าลูกไป อ่ะยังไม่แตกอีกละ ใส่ไปอีกสักลูกหนึ่ง สองลูกอ่ะใส่อีกสองลูก นะตอนนี้ผมก็เจอบิวมาแล้วนะครับ นี่ ของก็น่าจะไม่เยอะหรอก เดี๋ยวเราก็พังบิวมันเลย ขยับไปไกลๆกัน ไม่ได้ ก็สองลูกนะ บิวเร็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 ว เดี๋ยวก็โดนตัวเองตาย เรียบร้อยนะครับพังบิวละ ถ้าเราพังวิวเสร็จเราจะไม่สามารถทำอะไรได้นะ พี่ผมเพิ่งวิ่งมา ก็มีน้ำมันพอดี ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้ามือใหม่ผมแนะนำเลยนะครับมาเล่นจัดอันดับนี่แหละเราจะไม่หัวร้อนด้วย เล่นแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้ครับ เพราะว่าของมันจะสุ่มตกนะ แต่เขาจะส่วนมากเขาจะเล่นมาตรฐานกันนะครับ ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าผม ตายแล้วมันชอบหัวร้อนครับ เล่นแบบชิวๆสบายๆแล้วดีกว่า พวกเหรียญอะไรผมไม่ได้ซีเรียสครับ อ่ะตอนนี้ผมก็เรทเสร็จแล้วนะครับหลังนี้ก็จะกลับบ้านเลยนะครับไปดูของว่าที่ผมจะได้อะไรบ้างนะครับแล้วก็ไปกันเลยนะครับผมนี่เราก็มาถึงบ้านแล้วนะ ผมก็ได้สองหลังนี่แหละ เอามารวมไว้นี่ก็ได้แค่นี้แหละครับ เหล็กก็เยอะอยู่นะเหล็กกล้าก็สองร้อยกว่า เหล็กที่ยังไม่เผาก็เยอะอยู่แล้วก็ ดำแล้วก็ผงกำมะถันนะครับก็พอได้อยู่นะเล่นสนุกสนุกไม่ต้องซีเรียสมากนะครับผม ก็ได้ประมาณนี้แหละ อีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นพวกท้ายเหล็กแผ่นเหล็กปืนนิดๆหน่อยๆนะครับ มีที่โครงรถด้วยนะครับก็ได้อยู่นะ เนี่ยอันนี้แค่วันที่สองนะเราก็เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมาเป็นไดนาไมต์นะครับผมก็แค่นี้แหละ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว